สวัสดีครับ ผม Kengballwoe วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ เก้า นะครับ มากันที่คู่แรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เวลาตีสองนะครับผมเลสเตอร์ปะทะฟอเรสต์ที่บ้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมถ้าให้พูดกันตามตรงเลยคู่นี้ผมว่ามีโอกาสที่จะสูสีกันมากๆเลย แต่ผมเชื่อว่าฟอเรสต์ก็ไม่เป็นรองเลสเตอร์ และแถมฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ทำได้ดีกว่าเลสเตอร์ในช่วงเปิดฤดูกาลมาก่อนหน้านี้ แปด นัดครับ ที่จะบอกคือฟอเรสต์เคยชนะเลสเตอร์ถึง สอง ครั้งใน สาม แมตช์ที่เคยเจอกันนะครับผม และแพ้เพียงแมตช์เดียว แต่ผมก็เชื่อว่าลึกๆเลสเตอร์จะสามารถเอาชนะได้เช่นเดียวกันนะ แต่ผมขอให้ไปที่ฟอเรสต์แล้วกัน ผมให้ฟอเรสต์เฉือนชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ครับ มากันคู่ที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เวลา สามทุ่ม ผมเชื่อว่าคู่นี้ไม่น่าเดากันยากนะ ผมถ้าจะให้กันจริงๆ ผมให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ผมเชื่อว่ามันจะไม่ได้ขาดลอยถึงขั้น หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ผมขอให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะในสกอร์ สามต่อศูนย์ ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามเบรนท์ฟอร์ดปะทะอิปสวิชทาวน์ที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เวลา สามทุ่ม ผมเชื่อว่าคู่เนี้ย ถ้าพูดกันจริงๆเบรนท์ฟอร์ดระดับดีกว่านะครับในช่วงนี้นะผมเชื่อว่าช่วงนี้เบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีกว่าในการที่ไม่แพ้ใครเอ่ยหรือชนะใครเอ่ยมา และผมเชื่อว่าใน ห้า เกมหลังสุดนี่เป็นสถิติที่บ่งบอกได้เลยว่าเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสชนะคือ ห้า แมตช์หลังสุดเบรนท์ฟอร์ดชนะ สอง เสมอ สอง อิปสวิชทาวน์ชนะแค่ หนึ่ง ผมเชื่อเลยว่าผมขอให้ไปที่เบรนท์ฟอร์ดชนะอิปสวิชในสกอร์ สองต่อศูนย์ ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่ไบรตันปะทะวูฟแฮมตันที่บ้านของไบรตันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา สามทุ่ม ผมเชื่อว่าคู่เนี้ยถ้าพูดกันตรงๆแล้วตอนนี้วูฟแฮมตันซึ่งไม่ชนะใครเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางซะด้วยซ้ำ ถ้าให้กันไปที่จริงๆแล้วเราควรคิดว่าให้ไปที่ไบรตันใน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆไบรตันชนะถึง สาม เสมอไปแค่ หนึ่ง แพ้วูฟไปแค่ หนึ่ง นะครับแต่ถ้าให้พูดกันจริงๆแล้วไอ้ที่แพ้วูฟไป หนึ่ง เนี่ยมันก็เป็นสมัยตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ปี หกหกครับผมตั้งแต่เมื่อ สอง ฤดูกาลที่แล้วผมเชื่อว่าฤดูกาลเนี้ยไบรตันฟอร์มค่อนข้างดีมากๆถ้าไม่นับว่าไปสะดุดกับเชลซีนะผมเชื่อว่าไบรตันเนี่ย เป็นทีมหนึ่งที่น่ากลัวเลยครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ไบรตันชนะที่ สามต่อหนึ่ง ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ห้าแอสตันวิลล่าปะทะบลอนมัธในวันที่ ยี่สิบหก เวลา สามทุ่มที่บ้านของแอสตันวิลล่านะครับผมถ้าพูดกันตรงๆสถิติผมพูดถึงสถิติก่อนเลยว่า ห้า แมตช์หลังสุดเนี่ยค่อนข้างที่จะกินกันไม่ค่อยลงแอสตันวิลล่าชนะไป สอง เสมอไป หนึ่งบอร์นมัธชนะอีก สอง คือถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันแทบจะ ห้าสิบห้าสิบ แล้วคู่นี้เพราะบอร์นมัธก็ดีไม่ใช่ว่าแย่ซะทีเดียวในฤดูกาลนี้แต่ถ้าให้พูดกันจริงๆแล้ว ถ้าพูดจริงๆปีเนี่ยแอสตันวิลล่าเขามาแรงจริงครับเขามาแรงนะที่ว่าแอสตันวิลล่าใน ยู ซี แอล ตอนนี้ในตารางอยู่อันดับที่หนึ่งในบอลยุโรปก็ทำได้ดีผมเชื่อว่าโคลส ที่นำทัพอยู่ผมเชื่อว่าจะทำให้แอสตันวิลล่าสามารถชนะบอร์นมัธได้แต่ผมเชื่อว่าอาจจะชนะไม่เยอะแต่ถ้าขาดคือขาดเลยแต่ผมให้สกอร์ไปก่อนเลยที่แอสตันวิลล่าชนะบอร์นมัธในสกอร์สองต่อหนึ่งครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเว็บมาแนะนำนะครับผมเว็บเก่งบอลครับเป็นเว็บที่มีผู้เล่นมากกว่า หนึ่งหมื่น คนการันตีไม่ว่าจะแทงบอลเล่นสล็อต หรือไพ่ มีให้พวกคุณเลือกเล่นได้หลากหลาย ถ้าสนใจให้เพื่อนๆตามกันเลยไปได้ที่แอดเก่งบอลมีแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ มาต่อกันในคู่ที่ หก เอฟเวอร์ตันปะทะฟูลแลมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เวลา ห้าทุ่มครึ่ง ถ้าพูดกันตามสถิติแล้ว ห้า นัดล่าสุดที่เคยเจอกัน ฟูลแลมกินไป สาม และเสมอแค่ สอง เสมอ สอง นี่คือเสมอในพรีเมียร์ลีกนะครับผม แต่ผมเชื่อว่าแมตช์เนี้ยฟูลแลมก็กินเอฟเวอร์ตันได้ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเอฟเวอร์ตันจะเสียนักเตะหลักๆ ออกไปในปีนี้ แต่ผมเชื่อว่าปีนี้เอฟเวอร์ตันอาจจะยังแย่อยู่นะตอนนี้ แต่เขาอาจจะดีขึ้นในแมตช์นี้ ผมให้ไปที่สกอร์เสมอเลยครับ ให้ไปที่เสมอ สองต่อ สอง ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ เจ็ดคริสตัลพาเลซปะทะสเปอร์ที่บ้านของคริสตัลพาเลซ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา สามทุ่มตรงนะครับผม ถ้าให้พูดกันตรงๆ ห้า แมตช์ล่าสุดตามสถิติเลยนะครับ คือคริสตัลพาเลซไม่เคยชนะสเปอร์ได้เลย ถ้าเราพูดกันจริงๆแล้ว ถ้าพูดกันอย่างนี้สถิติสเปอร์ค่อนข้างที่จะดีกว่าอย่างแน่นอนคริสตัลพาเลซปีนี้ค่อนข้างที่จะฟอร์มตกด้วยเช่นเดียวกัน ผมไม่กล้าการันตีว่าผลสกอร์จะเยอะ แต่ผมกล้าการันตีอย่างหนึ่งว่าสเปอร์ชนะแน่นอนครับ แต่สกอร์อาจจะไม่ได้เยอะมากให้ตามไปได้เลย ผมเชื่อว่าสเปอร์ชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ครับ มาต่อกันในคู่ที่ แปด เชลซีปะทะนิวคาสเซิลที่บ้านของเชลซีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา สามทุ่ม ถ้าให้พูดกันตามสถิติเลย คือ ห้า แมตช์หลังสุดเนี่ยเชลซีชนะไป สอง เสมอถึง สอง และนิวคาสเซิลชนะแค่ หนึ่ง ถ้าให้พูดกันจริงๆแล้วปีนี้อย่างที่พูดนะครับว่านิวคาสเซิลปีนี้ก็ค่อนข้างย่ำแย่จากที่ผมวิเคราะห์ในสัปดาห์ที่แล้ว สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่ เก้า เชลซีอยู่ในอันดับที่ หก และซึ่งฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดี กว่ามากๆเลยตามสถิติ ไม่ว่าจะเรื่องการยิงการจ่ายการเกมรับในฤดูกาลนี้ ผมเชื่อว่า ด้วยการมาใหม่ของโค้ชเชลซีเนี่ยมาเรสกาเนี่ย จะสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ อาจจะกินยากแต่ผมเชื่อว่าชนะได้ครับบ้านเชลซีด้วย มีความมั่นใจด้วย ผมให้เชลซีชนะนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ครับ มาต่อกันในคู่ที่ เก้า เวสต์แฮมปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา สามทุ่ม ถ้าพูดกันตามสถิติ ห้า นัดหลังสุดที่เคยเจอกันคือ ไม่มีเสมอเลย เวสต์แฮมชนะไป สอง แมนยูชนะไป สาม และนี่คือบ้านของเวสต์แฮมครับ ถ้าตามสถิติที่เราย้อนกลับไปดูเลยคือเวสต์แฮมไม่เคยแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านเลยใน ห้า นัดหลังสุด นี่คือสถิติที่คนก็ไม่อยากจะเชื่อ เพราะแมนยูคิดว่าแมนยูชนะมาตลอด แต่นะครับ อย่างที่ผมพูดไปว่าใน สอง แมตช์หลังสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกที่บ้านของเวสต์แฮมแมนยูไม่เคยเอาชนะเวสต์แฮมได้เลย แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าเวสต์แฮมเองก็มีตัวนักเตะที่เจ็บเยอะมากๆ และส่วน ของแมนยูเองก็มีกองกลางที่เจ็บกองกลางตัวสำคัญคอบบี้ไมนูให้พูดกันตรงๆแล้วตอนนี้ตามสถิติแล้วผมก็เชื่อว่าสองทีมนี้จะขบเคี่ยวกันแน่นอน จะขบเคี่ยวกันแบบเข้มๆเลย ถ้าผมให้ทีมหนึ่งชนะ ผมขอให้ไปที่ เวสต์แฮมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเฉือนชนะ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ต่อกันในคู่สุดท้ายและคู่ที่เดือดที่สุดในสัปดาห์ที่ เก้า อาร์เซนอลปะทะ liverpool ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ห้าทุ่มครึ่ง ทำไมผมถึงบอกว่าเดือดที่สุดในสัปดาห์ที่ เก้าแล้วครับ นี่คือคู่ที่เป็นทีมลุ้นแชมป์บิ๊กซิกเจอกัน ทำไมล่ะครับถึงเดือดอาร์เซนอลก็ไม่ต้องการที่จะทิ้งห่างจากอันดับหนึ่งมากนัก liverpool ก็เช่นกันและยิ่งแข่งหลังจากแมนซิตี้แข่งแล้วความกดดันจะถูกส่งไปที่ liverpool หมดเลย อย่างที่ผมบอกครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยทำไมถึงผมกล้าพูดว่าจะเสียเปรียบ liverpool หนึ่งเลยครับตัวหลักเจ็บโอเดการ์ด เจ็บ และมีโดนใบแดงซาลิบาโดนใบแดงถูกแบนนัดหนึ่งแล้วมันมานัดนี้ครับเป็นนัดที่สำคัญซะด้วยและห้านัดหลังสุดเนี่ย liverpool ชนะไปถึงสองครั้งนะครับผมเสมออีกสองอาร์เซนอลชนะแค่หนึ่งในปีหกเจ็ดเนี่ยเป็นปีที่อาร์เซนอลแพ้คาบ้าน ผมบอกเลยครับ นั่นคือบอลถ้วยแต่ก็อย่างที่พูดว่า คู่นี้จะเป็นคู่ที่เดือดและอัตราการชนะจะไม่สูง แต่อย่างที่ผมพูดเลยว่า liverpool เขามาเอาแชมป์ เขาต้องการแชมป์เพราะตัวนักเตะที่พร้อมมากๆในฤดูกาลนี้เสียแค่อาดิซอนไปคนเดียวซึ่งไม่มีผลกระทบอย่างแน่นอน ผมขอให้สกอร์ไปเลยที่ liverpool ชนะอาร์เซนอลแบบเฉือนเฉือนแบบเดือดๆที่สกอร์ สองต่อหนึ่ง liverpool ชนะครับ
เอาล่ะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ เก้า ผมขอขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Kengballwoe ด้วยนะครับผม